หมวด 2 1. ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ 2. ญาณคือความรู้ว่าเมื่อภพไม่มี ชาติย่อมไม่มี 3. ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ 4. ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อภพไม่มี ชาติย่อมไม่มี 5. ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ 6. ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อภพไม่มี ชาติย่อมไม่มี 7. ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไปเป็นธรรมดา